ชาวเมืองเคปทาวน์และใกล้เคียงประเทศแอฟริกาใต้จำนวน สิบห้า ท่าน ได้เข้าคอร์สปฏิบัติธรรม และศึกษาธรรมะณวัดพุทธเคปทาวน์ โดยมีพระอาจารย์จากประเทศไทย ได้แนะนำการนั่งสมาธิเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมทั้งบรรยายธรรมถึงประโยชน์ของการฝึกสมาธิ ว่าช่วยให้ผ่อนคลายความเครียดที่เกิดจากการทำงาน ลดความวิตกกังวล มีสมาธิในการทำงาน เป็นการสร้างความสุขได้ด้วยการหยุดใจหยุดความคิด สำหรับวัดพุทธเคปทาวน์เป็นศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา ให้ความสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยการฝึกสมาธิ เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน ทั้งนี้ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงธันวาคม มีชาวท้องถิ่นเข้าเรียนรู้พระพุทธศาสนาและฝึกฝนอบรมสมาธิจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ท่าน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน มีชาวท้องถิ่นเข้าร่วมโครงการจำนวน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่าน โดยใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารและอบรมตลอดโครงการ ปัจจุบันมีพระวุฒิกรรวิวังโสเป็นเจ้าอาวาสวัดพุทธเคปทาวน์ค่ะ